สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง FM 104.25 MHz และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ FM 104.25 MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับอยู่ด้วยกันวันนี้ในวันพุธที่ 6 มีนาคม 2567 กับเราสองคนผมโด่งจตุรพรผานาครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธินัทยาณชาเตชสิทธิ์ค่ะ
กลับมาเจอกันนะครับในเช้าวันนี้เช่นเคยนะครับวันนี้ผมดูเว็บไซต์ล่าสุดจากของกรมควบคุมมลพิษครับ Air 4 ไทย
อืม
เขาบอกว่า PM 2.5 วันนี้นะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับเป็นสีส้มแล้วนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่ที่
ค่ะ
52.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืม
นะครับนี่คือล่าสุดเลยเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับข้อแนะนำก็คือให้ใส่หน้ากากนะครับเวลาออกไปข้างนอกลดกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเด็กนะครับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับในช่วงนี้
ใช่ เพราะว่าจากที่อากาศเนาะ อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วนะคะแต่เราจะเห็นว่าเวลามองวิวเนี่ย
ครับผม
จริงๆคือบึงกาฬเนาะเราเห็น <laughs> เราต้องเห็นภูเขาอย่างชัดเจนปกติ
มันหมอกเลย ถูกต้อง
อันนี้คือไม่ใช่ว่าอากาศเย็นนะ แล้วเป็นแบบว่าเป็นหมอกความเย็นไม่ใช่นะคะแต่เป็นควัน
ครับผม
PM 2.5 นะ ต้องดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะทุกคน
เข้าใจว่าแบบช่วงนี้หลายๆที่อาจจะเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูก
อืม
รอบใหม่อะไรแบบนี้ครับก็เลยเริ่มมีการเผาแล้วนะครับแต่จริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นวิธีการที่มันส่งผลกระทบถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราด้วยโดยเฉพาะคนเผา
ใช่ ใช
คนใก่ล้ชิดนะครับอันนี้ก็ต้องเราต้องมาเปลี่ยนวิธีการแล้วล่ะนะครับและต้องเป็นการร่วมมือกันนะครับในทุกๆคนทุกๆส่วนจริงๆนะครับ
ค่ะ ก็มาติดตามข่าวสารนะคะ ภายในประเทศนะคะ ในช่วงแรกของรายการ มาดูที่ข่าวแรกนะคะ เป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ก็คือประเทศไทยกับออสเตรเลียนั่นเองค่ะ นายกรัฐมนตรีก็มีการหารือกับนายกของเครือรัฐออสเตรเลียนะคะในเรื่องของการรักษาหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างกันส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะพร้อมพัฒนาความร่วมมือในแถบลุ่มน้ำโขงด้วยค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนะคะหารือกับนายแอนโทนีแอลบาเนซีนะคะนายกรัฐมนตรีเครือรัฐออสเตรเลียโดยมีสาระสำคัญนะคะก็คือการเยือนระหว่างประเทศมีการเชิญนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะคะมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเทคโนโลยีและนวัตกรรมก็มีความเห็นพ้องกันในการส่งเสริมการค้าทวิภาคีโดยเฉพาะการจัดทำความตกลงนะคะการค้าเสรีไทยออสเตรเลีย ด้านของอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะประเทศไทยก็คำนึงถึงร่างกฎหมายกำหนดมาตรฐานประสิทธิภาพ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากรถยนต์นะคะของรัฐบาลออสเตรเลียด้วย นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวและจัดทำ MOU นะคะด้านการท่องเที่ยวระหว่างกันด้วยเสนอให้ส่งเสริมเที่ยวบินนะคะเที่ยวบินตรงระหว่างกันเพิ่มขึ้นด้วยเพิ่มจำนวนโควต้านะคะ Work and Holiday Visa ไทยออสเตรเลียด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการศึกษาค่ะก็ยินดีส่งเสริมการตั้งสาขาของสถาบันการศึกษาออสเตรเลียในไทยด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของด้านความมั่นคงด้านแรงงานทั้งสองประเทศก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีด้านการทหารก็เสนอให้ออสเตรเลียนะคะพิจารณาการจ้างงานชั่วคราวของเกษตรกรชาวไทยในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวด้วยแล้วก็มีด้านความร่วมมือพหุภาคีด้วยนะคะออสเตรเลียก็สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีในการเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นการหารือในหลายๆประเด็นเลยนะคะในการที่จะร่วมมือกันในการพัฒนา2ประเทศนะคะในหลากหลายมิติค่ะ
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ไปดึงดูดการลงทุนนักลงทุนนะครับทั้งที่อยู่ออสเตรเลียเองนะครับแล้วก็ที่เป็นนักลงทุนชาวไทยด้วยนะครับให้ได้มีโอกาสไปลงทุนที่ออสเตรเลียนะครับต่างๆนานาก็จะเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้ในเรื่องของการลงพื้นที่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ3จังหวัดด้วยกันยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับแล้วก็สำหรับผลสัมฤทธิ์นะครับจากการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีใน3วัน2คืนนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะสร้างโอกาสกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวใช้เศรษฐกิจนำการพัฒนาควบคู่กับความมั่นคงสร้างสันติสุขในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนครับภายหลังที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับพร้อมคณะเดินทางร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับภายใต้โครงการเที่ยวใต้สุดใจ ที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหัวใจสำคัญของการเดินทางลงพื้นที่นะครับก็คือการสร้างโอกาสเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตพร้อมกับยกระดับการท่องเที่ยวส่งเสริมการค้าการลงทุนผลักดันให้ประชาชนมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเชื่อว่าเมื่อเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดีขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็จะยกระดับมาตรฐานที่สูงขึ้นสันติสุขในพื้นที่ก็จะเกิดขึ้นมาตามลำดับบ้านเมืองใดที่เศรษฐกิจดีสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวผลประโยชน์กระจายไปสู่รากหญ้าอย่างทั่วถึงประชาชนบ้านเมืองนั้นก็จะหวงแหนและรักแผ่นดินบ้านเกิดพร้อมจะปกป้องไม่ให้บุคคลใดหรือกลุ่มคนใดมาทำลายบรรยากาศความสุขไปได้ซึ่งแน่นอนว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องทำควบคู่ไปกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเหตุการณ์ความไม่สงบความรุนแรงต่างๆจะต้องลดลงเพื่อหนุนเสริมนโยบายทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน ก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่นะครับของนายกรัฐมนตรีที่มีการไปเยือนสถานที่สำคัญต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการไปสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนชาวไทยเองนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินักลงทุนชาวต่างชาติเองนะครับให้เห็นว่าที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีแง่มุมต่างๆนะครับที่น่าสนใจน่าลงทุนอย่างท่านนายกบอกตอนนี้กำลังจะสนับสนุนเรื่องของอาหารฮาลาลนะครับให้ไปเปิดตลาดด้วยที่มาเลเซียนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการผลิตอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนให้กับเศรษฐกิจครับ
อืม ค่ะต่อมานะคะมาดูอีกเรื่องนึงกันบ้างค่ะเป็นเรื่องของแรงงานไทยนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะก็มีการหารือกับเอกอัครราชทูตเกาหลีประจำประเทศไทยในเรื่องของการเพิ่มโควต้าส่งออกแรงงานไทยไปทำงานที่เกาหลีนะคะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะหารือกับนายพักยงมินเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยและคณะ โดยนายพิพัฒน์นะคะก็กล่าวว่าประเทศไทยและเกาหลีก็มีความสัมพันธ์ฉันมิตรกันมาอย่างยาวนานกว่า 65 ปีและมีความร่วมมือที่ดีต่อกันมาโดยตลอดนะคะโดยปัจจุบันค่ะข้อมูลณเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีแรงงานไทยทำงานอยู่ในเกาหลีนะคะประมาณ 20,000 กว่าคนค่ะก็ได้ขอขอบคุณนะคะรัฐบาลเกาหลีที่ให้การดูแลแรงงานไทยในเกาหลีเป็นอย่างดีตลอดมานะคะ โดยกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าความร่วมมือในการจัดส่งแรงงานฝีมือไปทำงานอู่ต่อเรือในเกาหลีใต้ขณะนี้ก็จัดส่งไปแล้ว 1,202 คน และมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะที่จะเพิ่มจำนวนโควต้าการจัดส่งแรงงานไทยในประเภทกิจการอุตสาหกรรมนะคะสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วจากเดิมอยู่ที่ 4,800 คนเป็น 5,500 คนนะคะเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 14.6 เลยแล้วก็ทราบว่าทาง HRD Korea นะคะหรือว่าสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เกาหลีประจำประเทศไทยจะเปิดรับแรงงานประเภทกิจการประมงและบริการ เช่นโรงแรม รีสอร์ท คอนโดมิเนียมนะคะ และงานบริการในร้านอาหารเพิ่มเติมในปี 2567 ก็ถือว่าจะเป็นการเพิ่มโอกาสนะคะ การมีงานทำสำหรับแรงงานไทยเพิ่มมากขึ้นด้วย ขณะที่ความคืบหน้านะคะ การจัดส่งแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาลภายหลังจากที่กรมการจัดหางานนะคะ ได้ MOU กับอจินอันนะคะ และจอซอลาบุกนะคะ ไปแล้วนั้น ขณะนี้นะคะ ก็อยู่ระหว่างพิจารณาลงนามเพิ่มเติมอีก 3 อำเภอนะคะ ในจังหวัดซอลานามนะคะ ในการร่วมมือในการพิจารณา MOU นะคะ ส่วนความร่วมมือในการจัดทำบันทึกความตกลงนะคะ ความเข้าใจระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐเกาหลีฉบับที่ 7 ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือรายละเอียดร่วมกันนะคะ เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์แล้วก็ความคุ้มครองนะคะ ให้แก่แรงงาน แล้วก็ปรับแนวทางการปฏิบัติในการสอบนะคะ ให้เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ก็คาดว่าจะสามารถลงนามได้ในเร็วๆนี้นะคะด้านของนายพักยงมินนะคะ ก็กล่าวว่าทางการเกาหลีก็ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะทำงานร่วมมือกับรัฐบาลไทยและกระทรวงแรงงานของไทยโดยเฉพาะความร่วมมือในการส่งเสริมให้แรงงานไทยนะคะ ได้ไปทำงานในภาคเกษตรตามฤดูกาล รวมทั้งอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะคะ ที่มีความต้องการแรงงานเพิ่มมากขึ้น แล้วการหารือในครั้งนี้ก็จะนำไปสู่ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อ2ประเทศ ที่จะร่วมมือกันทั้งด้านของการจัดส่งแรงงาน การส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นของทั้งสองประเทศต่อไปด้วยค่ะ
ครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะครับที่ทางเกาหลีนะครับจะมีการเปิดเรื่องลักษณะของแรงงานนะครับเรื่องของ MOU ต่างๆนะครับที่เป็นการจัดส่งแรงงานไปทำงานอย่างถูกกฎหมายนะครับที่อาจจะมีการเพิ่มอัตราอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทีนี้อย่างแรงงานไทยในเกาหลีปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นตามข่าวต่างๆนะครับก็จะเป็นปัญหาเรื่องของผีน้อยต่างๆที่เขาเรียกกันนะครับก็คือเข้าไปทำงานโดยผิดกฎหมายปัจจุบันนี้ผมเลื่อนดูใน
ค่ะ
TikTok เนี่ยก็คือเห็นพี่น้องแรงงานไทยนี่แหละที่ไปทำงานนะครับอาจจะไม่ได้ถูกกฎหมายนะก็มีการ โพสต์นะครับใน TikTok เยอะทีเดียวนะครับกับการทำงานต่างๆในแต่ละวันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แหละนะครับแต่ว่าทีนี้ก็อยากแนะนำเนาะว่าสำหรับคนที่จะไปนะครับให้เข้าตามกระบวนการนะครับก็จะมีความปลอดภัยต่อตัวเราเองมากกว่านะครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปทำงานที่เกาหลีแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปตามกระบวนการมันมีโอกาสที่จะถูกนายจ้างเอาเปรียบนะครับเขาอาจจะให้ทำงานในแบบที่ไม่ได้คำนึงถึงสวัสดิการของเรานะครับหรือว่าความปลอดภัยของเราแบบนี้นะครับอันนี้อันตรายนะครับกฎหมายก็จะไม่คุ้มครองอันนี้จะเป็นอันตรายมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ต้องแบบว่าต้องหลบหลบซ่อนๆด้วยเนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณากันดีๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับที่ทำงานต่อสู้ชีวิตกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวปิดท้ายกันนะครับที่เรื่องของ สิทธินะครับของแรงงานกันบ้างนะครับในเรื่องของสิทธิแรงงานนะครับเขาบอกว่า ลูกจ้างลาป่วยไม่ถึง3วันนะครับไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ถ้าถูกทวงมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้นะครับในเรื่องนี้เองครับคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านออกมาเปิดเผยครับว่าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 มีการกำหนดความคุ้มครองให้ลูกจ้างทุกประเภททั้งรายวันรายเดือนหรือลูกจ้างตามผลงานมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงโดยนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกินปีละ30วันในวันทำงานนั้นสำหรับการลาป่วย3วันในวันทำงานติดต่อกันกฎหมายกำหนดให้นายจ้างอาจให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์แต่ไม่ได้เคร่งครัดถึงขนาดว่าถ้าลูกจ้างไม่มีใบรับรองแพทย์มาแสดงจะใช้สิทธิ์ลาป่วยไม่ได้ ดังนั้นหากลูกจ้างลาป่วยไม่ถึง3วันก็ไม่จำเป็นหรือปฏิเสธการแสดงใบรับรองแพทย์ต่อนายจ้างได้โดยลูกจ้างอาจต้องชี้แจงต่อนายจ้างถึงการเจ็บป่วยนั้นหรือแสดงหลักฐานอื่นประกอบการลาที่ไม่ถึง3วันนั้นหากมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็เดินทางไปสอบถามได้เลยนะครับนี่เป็นสิทธิ์ของเรานะครับคือถ้าเกิดว่าลาไม่ถึง3วันนะครับ
อืม
ก็ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการลดกระบวนการนะครับลดเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับแล้วถ้าถูกขอก็อาจจะแค่ชี้แจงนะครับชี้แจงแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องแสดงใบรับรองแพทย์ให้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นสิทธินะครับของพี่น้องแรงงานทุกคนนะครับเดี๋ยวไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกับช่วงข่าวสารบ้านเราครับ ประหยัดน้ำเริ่มต้นง่ายๆด้วยตัวคุณเองจากเปิดน้ำล้างผักผลไม้จากก๊อกน้ำปรับเปลี่ยนเป็นการล้างผักผลไม้ในภาชนะรองน้ำประหยัดน้ำได้มากกว่า จากเปิดฝักบัวระหว่างอาบน้ำถูตัวปรับเปลี่ยนเป็น ปิดฝักบัวระหว่างอาบน้ำถูตัว ประหยัดน้ำได้มากกว่า จากเปิดน้ำทิ้งไว้ขณะแปรงฟันปรับเปลี่ยนเป็น แปรงฟันและบ้วนปากโดยใช้แก้วรองน้ำทุกครั้งประหยัดน้ำได้มากกว่า เห็นไหมครับว่าการประหยัดน้ำเริ่มต้นง่ายๆได้ที่ตัวคุณเองด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
ให้นี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
ว่ายากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
ครับเข้าสู่ช่วงข่าวสารบ้านเรานะครับมาติดตามข่าวสารกันในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรากันครับ
ค่ะมาดูที่ข่าวแรกนะคะเป็นของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬนะคะได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการรับสมัครเข้าร่วมการประกวดชุดทีมผ้าไทยนะคะ1องค์กร1ชุดทีมผ้าไทยเนื่องในวันครบรอบ13ปีวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2567 นะคะงานนี้ก็รับจำนวนจำกัดด้วยนะคะชิงเงินรางวัลพร้อมโล่แล้วก็เกียรติบัตรค่ะรับสมัครจนถึงวันที่15มีนาคม 2567 นี้เท่านั้นนะคะโดยคุณสมบัติค่ะก็คือเป็นหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะคะเอกชนสมาคมชมรมหรือว่ากลุ่มองค์กรที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในจังหวัดบึงกาฬนะคะเงื่อนไขก็คือผ้าเนี่ยต้องผลิตในจังหวัดบึงกาฬค่ะย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือว่าสีเคมีแต่เน้นใช้สีธรรมชาตินะคะไม่จำกัดลวดลายโทนสีแล้วก็เทคนิคการทอนะคะได้หมดเลยเนาะแล้วก็ไม่จำกัดรูปแบบชุดทีมด้วยนะคะสามารถจะตัดเย็บชุดทีมได้ทุกร้านทั่วประเทศค่ะแล้วก็ห้ามลอกเลียนแบบนะคะหรือว่าดัดแปลงผลงานของผู้อื่นโดยเด็ดขาดนะคะต้องคิดค้นเองนะคิดค้นเองเลยนะคะแล้วก็จำนวนสมาชิกในทีมนะคะที่เข้าร่วมเดินแบบประกวดก็ไม่น้อยกว่า5คนนะคะแต่ไม่เกิน10คนค่ะแล้วก็หน่วยงานหรือว่ากลุ่มองค์กรนะคะสามารถสมัครเข้าร่วมการประกวดได้ไม่เกิน1ทีมและมีค่าสมัครนะคะ500บาทต่อทีมค่ะทางนี้กองประกวดก็ขอสงวนสิทธิ์นะคะไม่คืนเงินค่าสมัครในทุกกรณีค่ะก็สถานที่รับสมัครนะคะสามารถจะยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะคะหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬนะคะอยู่ที่ชั้น3ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬหรือว่าจะ โทรศัพท์นะคะไปได้ที่หมายเลข 042 492 460 นะคะ 042 492 460 หรือว่า 080 049 0541 080 049 0541 หรือว่าไปติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดการประกวดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬแล้วก็เพจของสวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็มีโพสต์อยู่เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ
ครับผมใครที่อยากจะประกวดนะครับสนใจก็ประกวดได้เลยแต่ว่าข้อแม้ของเขาก็คือผ้าต้องเป็นผ้าที่ผลิตในบึงกาฬเท่านั้น
ใช่
ส่วนท่านจะไปออกแบบยังไงเนี่ยอันนี้แล้วแต่ท่านเลยนะครับผ้าอาจจะมาจากที่เดียวกันก็ได้นะครับกลุ่มวิสาหกิจเดียวกันก็ได้แต่ว่าออกแบบเนี่ยต้องไม่เหมือนกันนะครับห้ามเลียนแบบกันนะเพราะงั้นเราก็จะมาดูกันนะครับว่า
<laughs> ค่ะ
เขาบอกว่าจะมีการแข่งช่วงงานวันสถาปนานะครับก็ส่งเข้าประกวดได้ภายใน15มีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้มาดูกันต่อนะครับ15มีนานี้เหมือนกันนะครับกับกิจกรรมที่โรงพยาบาลบึงกาฬมีการจัดขึ้นกับการตรวจวัดนะครับตรวจคัดกรองค้นหาโรคต้อกระจกต้อหินฟรีนะครับที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อายุตั้งแต่45ปีขึ้นไปนะครับสามารถที่จะเข้ารับการตรวจคัดกรองตาค้นหาโรคต้อกระจกต้อหินได้ฟรีนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ที่ชั้น 1 อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลบึงกาฬนะครับโดยทีมจักษุแพทย์ของโรงพยาบาลบึงกาฬก็นำเพียงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเข้าไปเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ได้นะครับที่เพจของสวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์หรือว่าโทรไปที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะครับ 042 491 161 ถึง 3 ต่อ 289 2 หรือ 291 นะครับหรือว่าไปวันที่ 15 มีนาเลยก็ได้นะครับจะไปวันที่ 15 มีนาก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้เหมือนกันนะครับกับการคัดกรองนะครับดวงตานะครับว่าเป็นต้อกระจกหรือว่าต้อหินไหมเพื่อให้สามารถที่จะรักษาได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะต่อมามาดูเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวกันบ้างนะคะในเรื่องของอุทยานแห่งชาติภูลังกาก็มีการประกาศปิดนะคะ ในช่วงเวลานะคะของปี 2567 เนาะก็มาดูกันนะคะว่ามีในช่วงไหนบ้างเนาะทางนี้ก็เพื่อให้การบริหารจัดการนะคะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ที่สำคัญให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูนะคะควบคู่ไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมเส้นทางต่างๆนะคะเป็นการส่งเสริมฐานเศรษฐกิจด้านธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดนครพนมนะคะก็มีการกำหนดปิดอุทยานแห่งชาติภูลังกาแบบปิดสลับแหล่งกันดังนี้นะคะแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนาคาน้ำตกตาดวิมานทิพย์นะคะจังหวัดบึงกาฬน้ำตกตาดขามจังหวัดนครพนมก็จะปิดในช่วงวันที่1ถึง31พฤษภาคมนี้นะคะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวถ้ำนาคีนะคะในส่วนของน้ำตกตาดโพ จังหวัดนครพนมนะคะลานกลางเต็นท์ภูลังกาน้ำตกกินรีจังหวัดบึงกาฬนะคะก็จะปิดในช่วงวันที่1ถึง30มิถุนายนนี้นะคะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาจังหวัดนครพนมนะคะจะปิดช่วงวันที่1กรกฎาคมถึงวันที่31สิงหาคมค่ะ ก็เป็นการประกาศนะคะปิดสลับแหล่งกันนะคะก็ให้แบบว่า ในช่วงไหนที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่ปิดเนาะก็ไปในแหล่งท่องเที่ยวที่ยังเปิดอยู่ได้ค่ะ
ครับผมก็จะได้เตรียมเรื่องของการท่องเที่ยวของตัวเองเอาไว้นะครับใครที่อยากเที่ยวช่วงไหนก็จะได้ที่จะเตรียมตัวกันไว้ล่วงหน้าได้นะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมีความสำคัญเหมือนกันการที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ต้องมีการขนส่งที่ดีต้องมีระบบขนส่งที่ดีนะครับล่าสุดเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬนะครับเขามีการออกประกาศเปิดขออนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางด้วยรถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารนะครับมี2เส้นทางด้วยกันก็คือสายบ้านพันลำบ้านนาป่านนี้1เส้นทางแล้วก็สายบึงกาฬปากคาดอันนี้อีก1เส้นทางนะครับโดยสามารถที่จะยื่นขออนุญาตได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง18มีนาคมนี้นะครับ นางศศิธรอาภรณ์ธนกุลขนส่งจังหวัดบึงกาฬมีการออกประกาศครับเรื่องให้ผู้ประสงค์จะขออนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางด้วยรถที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารสายที่1บ้านพันลำบ้านนาป่านสายที่4496บึงกาฬปากคาดโดยยื่นขออนุญาตได้นะครับตั้งแต่บัดนี้ถึง18มีนาคมนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือใครที่อยาก จะให้บริการนะครับรถโดยสารนะครับประจำทางใน2เส้นทางนี้นะครับให้ไปขออนุญาตกับสำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬนะครับสายแรกนะครับบ้านพันลำบ้านนาป่านนะครับโดยเริ่มต้นจากสถานที่จอดรถโดยสารประจำทางบ้านพันลำ ไปตามถนนทางหลวงท้องถิ่นนะครับก็จะผ่านตรงด่านศุลกากรบึงกาฬสำนักงานประปาบึงกาฬสถานีตำรวจน้ำบึงกาฬไปตามถนนบึงกาฬครับถึงทางแยกสำนักงานเทศบาลเมืองบึงกาฬแยกขวาไปตามถนนบำรุงราษฎร์แยกขวาไปตามถนนเจ้าแม่สองนางถึงวงเวียนหอนาฬิกาแยกซ้ายไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข222ถึง4แยกแยกซ้ายไปตามทางหลวงแผ่นดิน212ถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบึงกาฬแยกซ้ายไปตามทางหลวงแผ่นดิน212ถึง4แยก ซ้ายไปตาม ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข222ถึง3แยกบ้านแสนเจริญแยกขวาไปตามถนนทางหลวงท้องถิ่นไปสุดเส้นทางที่สถานที่จอดรถโดยสารประจำทางบ้านนาป่านนะครับอันนี้ก็มีการกำหนดเงื่อนไขนะครับว่า ต้องมีรถนะครับให้บริการอยู่ที่ 5-10 คันนะครับเดินรถวันละ24 เที่ยวนะครับขาไป 12 เที่ยวแล้วก็ขากลับอีก 12 เที่ยวอัตราค่าโดยสารตลอดเส้นทางอยู่ที่10 บาทนะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือบึงกาฬปากคาดนะครับระยะทางอยู่ที่53 กิโลเมตรนะครับสำหรับเงื่อนไขคือต้องมีรถให้บริการ 10-25 คันเดินรถวันละ50 เที่ยวไป 25 เที่ยวกลับอีก 25 เที่ยวนะครับอัตราค่าโดยสารจากต้นทางถึงปลายทางอยู่ที่30 บาทนะครับใครที่สนใจก็ไปติดต่อได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬภายในวันที่ 18 มีนาคมนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทางบ้านไปก่อนนะครับมีความสุขมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศ